จริงๆจะบอกว่าเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาเลยครับรู้สึกว่าผมเนี่ยมันเริ่มที่จะมีแนวโน้มที่จะแน่นขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นห้าวันแรกเนี่ยก็ติดตามเป็นระยะระยะเลยหลังจากนี้เราก็สามารถที่จะเข้ามาสระผมแล้วก็ดูแลเรื่องผมไม่ให้หลุดร่วงจุดแข็งของเกศาเนี่ยประทับใจของผมมากเลยครับ
เกศา Total Hair Solution
ชื่อณัฐธี สวนจินดานะครับชื่อเล่นโจโจ้ครับอายุสามสิบสี่ครับผมค่อนข้างบางแล้วก็เส้นเล็กนะครับก็เลยมาปลูกที่เกศาครับ อ่าสองสัปดาห์ครับวันนี้คุณหมอนัดมาถอดสะเก็ดแล้วก็มาฉายเลเซอร์ครับเพื่อกระตุ้นให้รากผมเนี่ยขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นครับจะบอกว่าเหมือนกับได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาเลยครับรู้สึกว่าผมเนี่ยมันเริ่มที่จะมีแนวโน้มที่จะแน่นขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นก็ประทับใจเกศาห้าวันแรกเนี่ยก็ติดตามเป็นระยะระยะเลยหลังจากนี้เราก็สามารถที่จะเข้ามาสระผมแล้วก็ดูแลเรื่องผมไม่ให้หลุดร่วงก็เลยรู้สึกว่าจุดแข็งของเกศาเนี่ยประทับใจของผมมากเลยครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครมีปัญหาเรื่องผมนะครับผมบางผมร่วงหรือว่าผมจากกรรมพันธุ์ที่ทำให้คุณไม่มั่นใจอะครับก็อยากจะฝากเกศาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้เข้ามาลองคุยกับคุณหมอก่อนแล้วก็ลองปรึกษาอาจจะมีแนวทางหลายๆอย่างป้องกันไว้ก่อนแล้วก็ยังไงก็ฝากเกศาด้วยครับขอบคุณครับ
เกศา Total Hair Solution